โง่แหงไม่ธรรมดาเลยขอทราบเชื้อสายท่านข้าสืบเชื้อสายจากเชงอ๋องแห่งตรงสารอรสหั่นเกงเตเป็นหลานเล่าฉงเป็นบุตรเล่าเฮงรีบเอาพงศวรีมาดูสิอารักษ์ให้ยาค่ะฝ่าบ,บาทอ่านสิพห้ยะค่ะ ท่านเกงเต้มีโอรสสิบสี่องค์ตงสารเชงอองเล่าเสงเป็นองค์ที่เจ็ดเล่าเสงมีบุตรชื่อเล่าเจิญบุตรเล่าเจิญชื่อเล่าอังบุตรเล่าอังชื่อเล่าลู่บุตรเล่าลู่ชื่อเล่าเลี่ยนบุตรเล่าเลียนชื่อเล่าอิงบุตรเล่าอิงชื่อเล่าเจียนบุตรเล่าเจียนชื่อเล่าาอเล่าาอมีบุตรชื่อเล่าเสียนเล่าเสียนมีบุตรชื่อเล่าสู เล่าซูมีบุตรชื่อเล่าอี้เล่าอี้มีบุตรชื่อเล่าปี้บุตรเล่าปี้ชื่อเล่าตาเล่าตามีบุตรชื่อเล่าปู่อีเล่าปู่อีมีบุตรชื่อเหล่าหุยเล่าหุ้ยมีบุตรชื่อเล่าฉองบุตรเล่าฉองชื่อเล่าเหงเล่าปีคือบุตรชายของเล่าเหง